เดอโลหนึงเพลงอเพลงอยูได้ยังเป็นการเป็นงานเลยก็เราเรื่องเลยอ่เอาเป็นแบบหัวทางเก็ตร <c oughs> ็ันไหนเลยด้ กสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตกูสู่สู่คนพี่น้องเลยเนาะพอดีว่าขอมาเฮือนนะั่นน่ะอีตุก๊กพี่น้องเลยแบะมาดิ่นน้ำเล้าก่อนเนาะมาได้มาแต่หนะึงเนี่ยเพราะว่าทางบริพนซื้อเสาบางม้อไผ่ประนาง S <S เออหมากอันน okay. okay. ี então, ้พอได้กินอยู่นี่เนาะเลยเนาะยังพอได้เล่มกินอยู่หมากอันนี้กันเนาะทำไมดีเห็ดยังกินดิหมดแดงจะไปทางบ่อแกวิเาอยู่เลยเด็ดเหน่งหน่อยออกไปมึงกินกับนกโซ่ขนหน่อยไม่น่อยเลยเอาวิเศษนะอยู่บนทางขางวัดนี่ดิอืทางเป็นเป้๊ยงแน่อันนี้มันเปีงมันตึงนี่มันจะเป็นเป้งเลยดิเริ่มตึงไงมากินบ่คือมาขาย มาเอาคายเน่กินแนมันได้ลายกับายน้ำอันนี้เนี่ยสิกินครับังเออมันสิกินแดงคายเีมันกระไรๆเติมเนี่อืมกิไปค่ายเท่าไห่ักยังโมเธอพอมนยังบ่อหลุดมาโอ้จะดีม่แห้งอยู่วะอืมเห็ดแล้มันจะออกเวทอบไรกันอละป้ามันไตออกไงบริปอกแป้งไงใส่แป้งหรือโมเส็มันแย่มันกินข้าวออกหลแ่มันแย่มาก เป็นไส้แบบผิดธรรมชาติเลยเนี่ยไม่ได้ใส่ปลอกเสืแพงไปจังห้างนี่ห้างมึงเลงโซ่สามห้งหนึ่งทางมึงใหญ่เป็นไงหนึ่งเออมึงมีกระตาอคุเฉยมันขวบมันเฮี้ยของมันเป็นไงเนาะมันขวบมันปีดมึงมีกระตากระตาเนีชิดได้ลายอยู่อืมมันปีดนะคุณมึกระตาแึงแกงควายกับมันใหญ่พวกอยู่ดีไม่แห้งอยู่ดิโดย มีเงี้ยองี้หอกเบิ่งกะมีหนามมีนวลขึ้นนี่เนาะปลูกเครื่องเบื้อนกันเด้ปลูกเครื่องปลูกปลูกอย่างนี้ยขบมิดขบมิดขบหมดเลยเล็กน้อยไปใช้ก็เล็กน้อยเล็กน้อยก็ไปโซกไปขายขายหมูแดงขายบอลลีเพม่อนเออจะได้ไร่เติบอันเธอเย็ดเย็ไปนะแมนบ่แมนไปกับไอ้น้อยเมันกินอย่างนี้ให้ได้เมนบ่มีบ่แม่บ่มีแม่มันในวันไรอยู่หมดเลย Hai chỉ chinh xấu, hai Hãy mình đi hang đi, bây giờ. Huh? Hang bây giờ. Hang Hang bây Hang bây giờ. Hang bây giờ. Hang Hang bây giờ. Hang Hang bây giờ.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  อ๋อนายไป้นัวก็เลยนะเอยนำนายมานายมาเพื่อนนายพินายมาคุกพูดพิณน่ะแม่กระตายได้เนาะหรือบอได้กินอีกวะเนี่ยมกระตายแหละตายป่แม่เป็นเธอเดียวเลยแลเป็นแล้วก็มันแห้งมันตาแล้วก็เนตัวหมีแลนว่ยู่เป็นตเม่อ๋อพันยูพันถึงบ่เลยแม่เป็นเขาวันออกนายก็มีเฮร่งรงเป็นไงเออ เอ้ยน้อยไปใครใครมูแดงไงรวะด,ดิมดบมนบ่งเออนลยพี่น้องไงเปนวะกอแม,มานหดหนามันดิปลูกต้นดอ,อ,นอ,อกไม,ม้เนาะเอ้เนาะรัวมะเนี่โอ้หมากมวลาหมากวลากรมีเนาะกสไลด์มแซบไปไหม่กหมากกับแซบผมไม่ห้อยห้อยอยู่ต้มมีก็แซบ โอ้นี่พี่น้องเลยคักอยู่คักอยู่ปูรไข่กับอน่อนแท้เลยมันทากันแน่พวกฮาวส์สไข่ครับปลูกกระดิโดนมันเฮาหดนส์มันทำกันสกอนมันตายมันแห้งหมดเองอือทางนีแก้วนพักกาดที่มันกันใหญ่ในของการโดย่อ,ยยอันนี้ก็พักกาดนั่นเลยเนาะงามอยู่พักกาดงามอยู่งามอยู่เลยโอ้โหคลักคัก ก็ใหม่กะปลูกคนขายในกระถานรชินยังพี่ใหม่เ่อ้คือจะขายเหนพี่ใหม่ไปเลยใช่มาแล้วได้ขายว่าเพ่นซื้อว่าทะเลนะหาสิบสองพันวาผมให้ล่แทะบุลูกกขายมุกเทย์ซะจ็คและเห็ดแบบไปซื้อแบบใส่กระถางใพ่น เด็กเนหยใจเก๊าบไม่สายในะเด็เราไปจัดที่วาราทาพอได้เงินทห่น้องๆเริมเรียนแม่นเลยสบายดี่สุขเห็นได้เวลายู่ดีมีเฮงบอกฝูกมากของเงก Oh, Ta bài đi. Ừ. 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 Ta đang đi, đem đi ừ. đi. Cứ khai một đèn đó. <laughs> đi. มาใช้เว้ยมาแต่ซื้อวัตถุินโอ้ยแล้ก็มากลังถั่วเพ่นดีเพืตายเว่าอันลื่นกันเอะข้าวติกิไปซอยงานเพื่อนมา่หซอยหลังถั่วแล้วก็เพื่อนไ้มั่นไรดอะเพื่อนห้ตีให้ตับไตับอ่ต้องมาแล้วสมบัติเดี๋ยวาอ่าให้ตีตับเนาะ แม่ไม่เอาให้ตับเพิ่มหน้าเลยให้ติ๊บจัะมามีแถมอยูเนาะมีแถมอีกให้ตับไม่ต้องพี่ไปอัดสมบัติที่สมบัติถัวอยู่ดิแหฮงอยู่บ่โวอยู่ดิแหฮงอยู่ผมก็มีเงินใส่เนาะเงินใส่แน่ถามมาดิถามมาดิน้ำมีเท่าไหร่หรอไม่ได้เห็าวาผักเลย เป็นยังประท้วใจมากกับพ่อแหละ่เอาดังเถอะเป็นยังหัวเนาะคือายคือเครียดกันแท้อแล้วบไปหายนะดีใจแน่นอนเดี๋ยวติดตามตลอดอยู่เบิ่งอยู่บ่อือไปเมื่อบ้านเจ้าไปบ่ฮะเมื่อบ้านเจ้าบ่เมื่อบ่เมื่อขึ้นไปด้ส่วนเมื่อซื้ออยากเมื่ออยู่นัเมื่อกับว่จือไปเป็นไปเลยเนาะคือว่าแล้วพี่น้องกันบ่อยู่พุ่นเนาะเลยเนาะพี่น้องครับก็ยังเลือกู้เดียวนั่นแหละ กระกกันลูกก้องเพนั่นแหละเอ้ยบมเคยมีลูกว่าเจาถามเลเจาะนเป็นเมะเร่งมาเจาแต่เกิดอเบิเกิดแลวก็ได้อยู่นนึงใช่ยืนนี่อยู่มเวียดเาดีดเบาดีดด้อยู่พนึงเพิ่นอยูนปูนหย้าเพิ่นจะปีได้เพิ่นตอนนี้ มันเศรานี่นะเออพันพันพอดีมาเยี่ยมมายามเจ้าพ่อพนมากพนก็บอกภาษาเวียภาษาจีนนะก็บพวเข้าใจนี่เนาะเออเจ้าได้คนเบียดบ่อแน่นได้คนเบียดกะกะพังภาษาเพิ่นกะวันวรรยากเขาได้เขาเข้มเนี่ยนะเพิ่นกะว่าภาษาจีนภาษาเวียดเนี่ยอยกกะว่าพวเข้าใจแต่เคยติดต่อหากันยังบ่ล่ะ บ่เพชรไล่กะแต่จี่กะมียู่เพปโทูคนนั่นเองกะคนยาคนใส่ไล่แหละใครอะทิ่ตองห้ากันบ่ได้วันนี้จะปล่อยอยู่บ่ลูกเหรอจะปล่อยอยู่บ่ลูกจะเนี่จะปล่อยอยู่บ่เอ้ยก็บ่ได้ปล่อยนี่นะบ่อันลูกได้ท้องจะเนี่ยแบบจะปล่อยอยู่บ่มันบ่ตั้งบ่มีบ่มันกะได้กะมันก็มามันก็ไปอยู่มันก็รู้เออก็จะได้อยู่เนี่นะได้ได้มากอะ สีหารเดือกนกับเปิดกระลุอืมกระยูนั่งยังไงซะเจ้าว่ามันดุกว่านี่ยังนะอ๋อมันรู้เนาะแน่นแต่ว่าพูดถึงเรื่อโทษเริ่องแบบอ่า,อาของเรือนจะหนีมากเลยแน่นมากกระมาปก,ก,กติอยู่เนาะปกติอยู่แต่ว่าอย,ยากเหยือจะคุ้มเจ้าก็บบริกินบ่แต่บระยูนบ่นอะไรเนาะเป็นอะไรเแต่ว่าอยู่อยู่อยู่กับผู้นี้ประมาณเทเดือนแล้วก็รู้เออ โมโยน้ำลวกะพันเทาไรพนหากะเดยาเดือนนะมันกะาเซาสมวนเนาะมันกะพวปลาดุกียดยแต่บรุเนาะเยนาะไม่มากลยกมเอาดีกว่ายากได้ยินใจก็ไาลุงบุญธรรมอะไรมาเลียงให้เรีบุญธรรมาเลียงอ่้เป็นลูกเจ้าของเองกะนก็มาอยู่ม่เหวี่ยดดเอ้ อ่าโอเคสามาได้มาดินน้ำใช่หรอเพืาตรงๆเลยพี่น้องก็ไม่ได้ตั้งใจเขาไหมมาเห็นเลยกระทกทายเ้าเป็นทรรมดาเนาะทรรมดากินทอดเลยกินอดอยู่บ่เลยโอ้โหมาเครียดกันแท้กินขขาเล่าอีกกันกินไปเลยยุบเลยบ่ ซ um> ื้อเมื่อกีเมียบกินนะเออถูกมกนเขาเพ่อนี่มักกินแฮซอบอเาแพ้หมักเดูดูยมักมันมวนไปทางมันน่นมักแยเปลาเไปถึงมันเน่ามาได้ก็ได้ากลายได้บ้านี่เพิ่งซำบ้านี่เออมวนไปบ้านนี้ก็เลยไปกองคนคนหิวนก็เลยพามามันแบบมันเป็นคนยน่ว่าอยู่นีหมักเนนะเนาะเอหมัก เงเป็น่งเนาะเงเป็นเ่งพี่น่งไม่งเนพูดอะไรเนี่ยพี่ตุ๊กพูดอะไรเนี่ยพี่นึงไม่ถึงเออมาเด็ดมาหัวกันเด้อพี่น้องเลยเนาะมามาเห็นกันเดี๋ยวแม่แเป็นเื่อนช่งเื่อนแห้วบ่เห็นดไปนดูเจอแต่พุ่นบ้ามาไผ้าเลย เออมาอมาปมามาไปมาันไปกันเมนนก็ได้ตื่นงสมุนีได้มนีได้ไลบคนนั่งไลูกนนั่งไปไ้ากินหน่อยเนาะั่งมึงดูมันีได้ไล่มึงนี่ฮะเอามขายรก็ได้มันบตอเลยบนี้มึงเนี่ไปหาริกได้พันเลยกินนีนะเอบกิน เอาไปได้หาได้เขากินพี่ได้เขาเนี่ยหมดกินเลยนาะงบนนั่นเลยลูกห้างมันอยู่สูงมัย้ยนี่เไยไอโซขึ้นหันลงอันนี้ได้ปลาเด้วย<า>ไอโซขึ้นห,หันลงห้างจะชำนาญแล้วมาเลยลงมาแล้วคือเหยียบเพื่ออะไรคือหนึ่งลงมาเนะเงี้ยมันแตกเนะยาะมันเตะเนาะเอยชำนาญเนาะสบายเรื่เอาสมบัญแล้มาแต<อ>่

พักแค่เนาะไช่วยอยู่พี่น้อง้อแล้ต่แบ้นมาห่ังูปยงืนเค่ตนะิดตืมใหหนัยังอว่าแมมาทำให้หน้างวันยังคนเรามือนน่อเห็ดก็เห็ดยังคืมอนคทานที่เาบ่โอ้เเบียอืโอก็แจกไปันทานหนึ่ง มันเป็นยังไงครับเป็นยังไงมันทเขามาหลายทานขายบ่อองมันเอาบนนี้ไ่ได้ขายราคาถึงไหมท่านะของ่งเ็นมันได้ขายอยู่แต่ราคาไมู่งบอมันมีเป็นช่วงเป็นช่วงนะมันมวยไผเบาเลยนะท่านนะะอนขเต็มเลยมวยไผ่มีไมาซื้อเลยคั้ละปีครับมันมันไนมจะไอ้เอมขายคนค่อกบอกว่มาเป็นท่ไรปัญหา่่ว้า เท่าไหร่นะนรชอบหาพันมานนั่ง<ข>ปุยบาแล้วขายด้ชอบหาพันะกาขายยเฉพาะขายแล้ว 1, ก็ส่งมชิวถูกไปขายก็ได้หาพันภาษาชิมาชอบหนึ่งพัายเว่ามันจะอเด็กใ่ปะชอบหาพนเราเกีสุดจักชิ้วไปขายเนาะก็ไปขายเลยก็ไปขายอยู่นั่นกไปขาย ก็ไปขายเลจะได้สอบขัได้กยาเลยแว่าขอะไรกะสอบหางขั้นแต่หางขั้นอะไรจะตายตัวอีกแล้วนเด้อ่ะไหเตมเลยอเมาหลายปีแล้วพักก่อนมเนี่ยมันะไ้ราคาเป็นเทาหร่ครับจีบไปตอดเียไปทานไปทานเหงน่อทานมู่ไปอืแต่ทานราศีทานมันมุ่งไปข้งบนนี่ก็เองก็จะอายเราเด้อด้ออาย เมื <i mean, so oh. Oh. ่อหนค่าเมื่อฟุกหนคาบนึเขาคิปตัวนี้เอาไปส่งเาจะสร้างัต่อไปมืเที่ยวฟุกไส่งฮอดแถววันสนามไทรเหมือกันโคนสวรรค์ตรงนี้เดี๋ยวลุงชูจนด้ไปเงจะเกามใ้ลูกค้าทัว่าวันหาโดยชูห้มันูเลยูนะเนาะเฮ้ยตุกเห็ดทั่วไปแล้วก็เนาะ เป็นพวกเองปุกเอ็นได้เบิดเขาย้ำไข่มุแดงกับไข่บุแดงย้เมียบะเจังไปหมดไปน้ำไหม่กับไข่น้ำไหม่อันนี้ก็ได้โลเปนแพงกันได้เลยนี่ได่งามได้หนึ่งกับสื่ได้ดีฮะเดโอโลหนึ่งเพ่งแพงอยู่ได้ยำเป็นการงานเลยโคโลละเรื่องเลยเออ อามันแบบหัวทางไหนก็เห็ดไเลยได้เอนห mm ัว hmm. ก oh, mm ับขาแบกขาบ่ได้เนาะเนยเอากรดิกว่าด้านกระปุกกระปุกใช่แม่แม่ป่วยว่าดดอกอะไรกันลกหยาของมึอยู่ไห้มันเป็นมาจกหัวหยาลายตรงนี้โอ้เลยเพลงอยู่ได้หนุ่มไมยังไมรู้ถูกได้แม่แม่จังไรทุกการน มาสุดกันตรงไหมดคขากยิ้มยิเมือคมกีนี่น่นมาหมดครบคนคนหายเมื่อไหร่นนัเออมาคนนัะเออหมดหยุ่มถึงมานำมันยืนนี่หายเมื่อยนร่เนี่ยก็นทุบการทุบคนเลยเนี่ยตันนี้เป็นหลอกเลยดังดังขึ้นนฮะมันเป็นเงี้ยแท่งกับมัใช่ว่ามันแท่งกัแท่งเหมือนกันนะมันจุ่มเยอะวน้ มดตัวก็ตม um well. ันชื่ออืมาบมันมดงามันลงกินนซือม yeah. mm ันมดมันทำตัวหมอมันหนาวเลยมบแล้วผลนะแต่ว่าเขาเงยแต่มันหนาวอล้วตอนนี้ยังเงแม่เนาะมันคือเป็นีบ่ะมันมดฝนยังหนาวอยู่เหว่งคล้ายเงาเยเกเสีย่อนคักเนาะมันยังใม่ยังอ่อนอยู่กาีอะไรเนี้ยไม่เอาแบบิป็นนค้าย เ่ยหหั look, brother me, brother. ่กบอกบ่อ oh. ันน okay. okay. right. like ี้แหละแต่ก็ไม่ใช่เงมเรียยังเทากัได้งอกเบี้ยมันมาปลูกอยังบ่ถือเขาเอาเบี้ยมันมาเป็นละคกเขาอันนั้นอยู่ใน้ิปลามันงามกับละไรละลูกปลาโอเคสิอเลยครัไปปลากันเเถดยขอบกอบใจอะไรนะสูดๆอยู่ดีไม่แห้งโดยโดยขบใจอะไรคุณใช่รือคนก็ใหม่มากระแตบกระเลย

ปาโอเคผมเป็นพี่น้องเลยเนาะกะเบนหัววินหางแหงเนอผมเป็นพี่น้องเลยเพราะว่าไม่กันซั่นบัดเบิดร์ดเนาะพี่น้องเนาะเมียกขอขอบคุณขอบคุณทั้งพี่น้องเอฟซีเบิร์ตสู่สู่คนเที่พี่น้องเออที่กลับมาติดตามนะครับสมคลิปของเมีเยคือเก่าคือเดิมเนาะเหอนทั้งเอตุ๊กเลานเนาะเหมือนการน้ำรวงที่บิดเพิ่นถือว่าโอเคพี่น้องเลยเนาะนี่สซันเรา ปลูกเพิ่งปลูกเพิ่งฟังแล้วพี่น้องเลยเอาโอเคพี่น้องพบพ่กัาานใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องแล้วพี่น้อ,น,อนี่สบายดี